สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ในช่อง PHAKWAN Channel เราเล่นอะไรดีอะ โคตรเหงาอะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิป เกมซากุระละกันเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีใครมีข้อสงสัยหรือเปล่า อืม เฮ้ยเพิ่งสังเกต ใครติดตามขอ ขอให้แบบเอิม ดูหน่อย
มีสี่ขาเป็นกี
สองคนเองเหรอ ตั้งใจทำมากเลยนะคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยตั้งใจทำมากเหงื่อเตียงเหงื่อเตียนเลย อืม ถ้างั้นไปโซนเกมก่อนละกัน แต่เห็นตั้งชื่อไว้ว่าเกม เกมซากุระแบบเบื้องหลังละกัน เบื้องหลังแบบ ทำ เยอะมากเหงื่อแตกเลย อือฮึ ปิดเสียงเกมก่อนไหม ดีกว่า อืม เปลี่ยนชุดดีกว่า เป็น พาหัวแล้วกัน จะเป็นไปไปฆ่าคน ไปสิโอเค เดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน อืม เดี๋ยวคลิปมันจะหยุด หลายคนก็จะสงสัย โอเค หน้ามันต้องแบบเออ โอเค ผู้ชาย ผู้ชาย เออแต่งชุด โอเค เอ้ยลืมตั้งชื่อว่ะ ชื่อก่อน โอเค ก็จะคล้ายแบบแบบนี้ ถ้าคนเลิก โอ้ไม่ค่อยชอบเลยเวลาโฆษณาเนี่ย โอเคเข้าไปแล้ว รอรอรอ จุดไฟเผาบ้านคนเลยเว้ย อืม หรือว่าจุด จุดเผา จุดเผาอะไรดี จุดเผาอันนี้ไหมอันเนี้ยจุดเผาอันนี้ไหมจุดเผาอันนี้ไหม จุดเผาอันนี้ไหม จุดเผาอันที่มันอยู่ข้างล่างกระโปรงไหม ข้างในกระโปรงไหมจะ จุดไหมจุดไหม ใครอยากจุดก็บอกได้นะ ใครอยากจุดก็จุด อืมฆ่าหมาคนแรกเลยไหมทำไมหมามันไม่มีทำอะไร ถ้างั้นเรียกหมาไปด้วยละกัน เราไปให้ครบเลยไหม เอาหมาไปด้วย โอเคไป มากัน ผู้ชายไม่รู้จักชื่อนะ ก็ต้องมีชื่อไปก่อน เฮ้ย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 มาเร็วมาเร็ว อืม หน้ามันแปลกๆนะ ไป ไม่ช่างมันเถอะ ช่างช่างมัน หรือว่าเราจะไปเอาแมวมาด้วยดี โอเคเอาไปเลยไปเลย เราต้องอุ้มแมวแล้วแมวมันเดินช้า หรือว่าเราจะใส่ไอดีแล้วชวนทุกคนไปอยู่บ้าน เอาเลยเอาเลยเอาเลย ต้องเรียกแมวไปก่อน อุ้มมันขึ้น รถด้วยแบตเหลือสิบตายห่า ตายห่า ตัวตีไม่ได้ด่าคนนะ ด่าโทรศัพท์ โอเคแมวขึ้นรถยังขึ้นแล้วก็ไปกันเลย แต่หัวหมาแปลกๆนะผู้เล่นมือใหม่ นะทำไมมันอยู่บนนั้นอ่ะนั่นน่ะน่ะเห็นไหมหัวมันโผล่ ถ้าหมาชีวิตจริงอะคือไม่รอดแล้วมั้งหัวโนก่อน <laughs> เกือบไปแล้ว อ่ะเราใส่ไอดีเลย นะหรือว่าเราจะเอาไอดีคนอื่น สุดท้ายอันแรก รอ เอา อะไรนี่ อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะแต่ต้องก็ต้อง รีบไปเดี๋ยวเรียกคนมาด้วยดีกว่า มาสิ มาแล้วไปเราเข้าบ้านกัน อีเมลไม่ต้องมาไม่น่ารัก ไม่ต้องมาไปกลับบ้าน กลับบ้านไป ไม่แบบแปลกๆนะเออกลับบ้านไป เข้าบ้านกันวู้ฮู้บ้านใหม่ บ้านมันคุ้นๆนะ บ้านมันคุ้นๆเฮ้ยมีเตาไฟด้วยอ่ะโอ้โห เท่มากแล้วหมาล่ะ หมาหาย หรือว่ามันไม่เข้ามา ผู้ชายอยู่ในบ้านก่อน เอาหมาเสียเอาดีๆหมาหาย จบคลิปเลยได้ไหมเนี่ย หมาหา หาหาย มันไปไหนแล้วเนี่ยเข้าโรงรถเหรอ ก็ไม่มีนะ ไม่มีโล่งโจง มันบ้านนี้มันคุ้นๆนะเหมือนบ้านในเกม Roblox เลย ห้องน้ำแต่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ โอ้โหอันนี้ห้องนอนสองห้อง เชดเวอร์ เชดเวอร์ห้องน้ำสองห้อง ห้องนอนสองห้องเชดเวอร์ เราทำอะไรดีอ่ะ ไอดีต่อไปเลยไหม มันจะได้เห็นหมา ยาย ยาย อยากลองสร้างบ้านหลังสุดท้ายอ่ะ มันจะเป็นยังไงอยากรู้อยู่ อ้าวนี่ไงหมา ตกใจหมดเลย อ้ายว้าไปก่อนมาเลย อู้ สวยมากเขียนนี้เลยนี่สบาย สะดวกสบาย สะดวกสบายมากมีจักรยานสองคัน โอ้ my god คันแค่วอ่ะคันแก้วคันแก้ว <laughs> คันแก้วแปลว่าอะไรมีใครเดาถูกปะ เราเอาออกก่อนไหมเราจะไปฝั่งนู้นอ่ะเนี่ยมันติดอันเนี้ยมันติดอันเนี้ย ปีนขึ้นบันได ได้ไหม โอ้ช้ามากกว่าจะขึ้นได้ โอเคลงไปลงไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยเห็นโรงเรียนปะเหมือนโรงเรียนพี่เราเลย แบบลงไปเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ เล่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหาท่าทางก่อน ซิดซิดอยู่ไหนยังไง หมามันอยากเล่นด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห คนไปไหนอะมาแต่หมาเหรอ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นหมาไหม <laughs> ใครไม่เห็นนี่คือบ้าแล้วนะ ฮ่า ซูมกล้องดีกว่า ซูมกล้องซูมกล้อง น้ำพุใหญ่อยู่เด้อ ขึ้นโอเค จะมา ขึ้นรถกัน แล้ว นี่ไง ไปทำอะไรมาเฮ้ยตู้กดน้ำโรงเรียนโพนทองชัดๆเลยเฮ้ยเฮ้ยหมาวาร์ปได้ เฮ้ยโรงเรียนโพนทองชัดๆเลย อีพออพอหนีเลยหนีเลย เราบอกให้เขาตามมาไหม Come on มาตามมา Come on นี่เราทะลุเข้าไปแอบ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 เขาจะไม่มองไม่เห็น นี่คือเราแบบเออชมพอหน่อยไหม เช่น จำไม่ได้อ่ะไหนแล้ว ตอนนี้เก้านาทีเรียบร้อยเก้านาทีเก้านาที สามสิบนาทีพอ อืมบินมาดูสระน้ำโรงเรียนหูสวยมากอยากลงไปเล่นน่ะ วับเลยวับเลย อันไหนอะสระน้ำอันนี้ จะเปลี่ยนชุดไหมไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โดดลงไปเลยเป็นไม่ใช่ชีวิตจริง ไปว่ายน้ำอุ้ยจ้ะ สิบวิแล้วจะสิบวิแล้วสิบวิยังสิบวิยัง จะได้ไปอาบน้ำตอนนี้ตัวเหนียวไม่ไหวแล้ว แล้วสิบนาทียังเนี่ย แล้วรุ่นพี่ไปไหนอะ แล้วรุ่นพี่กับหมาไปไหน หมาหุ่ง <laughs> บักบักกว่าไหม เราเดินลงไปข้างล่างดูสิตกใจต้นไม้ เอาสิเรียบร้อยอีผอไปอีผอ อีผอโรงเรียน เรียบร้อย แล้วเราออกทางไหนเนี่ยทางโน้นเหรอ มาเกมนี้ไม่ค่อยเอิ่มไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย วู้ เดินแบบ เดแนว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  ไปค่ะเดินนำแบบเดินนั่งแบบ เอารุ่นพี่ยืนดูแล้ว <laughs> เดินนางแบบเดินนางแบบ <laughs> เฮ้ยมันมีที่ปูเดินนางแบบด้วยอ่ะโอ้โห แจ๋วเกิน มองทำไมมองทำไม เห็นตูดไม่ได้เหรอ <laughs> มองทำไมเห็นตูดไม่ได้เหรออุ้ยสิบเอ็ดวิเอาสิบเอ็ดนาทีแล้วอ้า ทำไงดีล่ะ อืมถ้างั้นปิดคลิปเลยได้ไหม มันก็จะเดินสโลว์ตก <laughs> จะเดินสโลว์จะตกไหม โอเคพอแค่นี้เลย ไงแค่นี้เลยเนาะ บ๊ายบายค่ะ